สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับ แล้วก็บอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของกล้องนะครับดิจิตอลนะครับรุ่นนี้นะครับ Panasonic นะครับ Lumix เอฟ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับนะครับ กล้องตัวนี้ก็ผมตีไปประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าสภาพก็ดูสวยเลยนะครับ ริ้วรอยน้อยมากนะครับ น้อยจริงๆนะครับ นะครับ จอก็เห็นได้ชัดนะครับ นะครับ เลนส์สวยใสนะครับ แฟลชยิงติดทุกอย่างทำงานเต็มระบบนะครับ บอดี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับเพื่อนๆนะครับ Serial Number ของกล้องนะครับก็คือนะครับ ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ ก็จะมี กระเป๋านะครับตรงรุ่นนะครับแถมไปนะครับ แล้วก็สายคล้องข้อมือนะครับ สิ่งที่จะได้นะครับก็ แล้วก็มีนะครับ Memory Card นะครับ สองร้อยห้าสิบหก เมกนะครับ แล้วก็มีแบตของแท้ตรงรุ่นเลยนะครับ นะครับ เก็บไฟอยู่ดีแน่นอนนะครับ แถมไปด้วยนะครับ เพื่อนๆ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับ ก็วิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ เอาแบตเตอรี่นะครับ ไปดันตัวล็อกแบตลงด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อนๆ ก็ดูขั้วดูอะไรด้วยนะครับ วิธีการใส่เมมนะครับ ก็ หงายขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปิดฝาเข้าแน่นสนิทดีนะครับ เพื่อนๆ คราวนี้ผมจะลองเปิดกล้องแล้วก็เทสระบบให้ดูนะครับ วิธีการเปิดกล้องนะครับ ก็เปิดตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ก็ การซูมเข้าซูมออกนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นะครับ นะครับ ซูมเข้าซูมออกก็ปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ กล้องซูมเข้าซูมออก แล้วก็ถ่ายได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ ก็วิธีการถ่ายนะครับ เพื่อนๆก็กดลงไปก่อนครึ่งนึงนะครับ กล้องก็จะจับโฟกัสให้จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็กดย้ำลงไปนะครับ นะครับ กล้องก็จะบันทึกภาพให้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูภาพที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ ได้ใน ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นโหมดที่เราไว้ใช้ดูภาพนะครับ นะครับ ก็จะเป็นสองรูปที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ปุ่มต่างๆก็กดได้ครับ คราวนี้ผมจะพามาดูที่ โหมดถัดไปครับ ก็จะเป็นโหมดที่เราใช้ถ่ายเมื่อกี้ครับ เป็นโหมดออโต้นะครับ เพื่อนๆ ก็จะเป็นออโต้ทุกอย่างนะครับ แม้แต่แฟลช พวก ตั้งค่าต่างๆ ตั้งค่ารูรับแสงอะไรให้โดยปกติ ให้ครบถ้วนเลยครับ เพื่อนก็สามารถยกแล้วก็เล็งแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ สำหรับโหมดนี้นะครับ คราวนี้ผมจะลอง ปิดไฟแล้วก็ ทดสอบแฟลชให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ แฟลชก็ยิงติดปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นะครับ แฟลชก็ติดปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่เราสามารถถ่ายได้กี่รูปนะครับเพื่อนๆก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ แล้วถัดมานะครับก็จะเป็นโหมดที่เป็นรูปหัวใจนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโหมดที่ถ่ายคนนะครับ ใช้ถ่ายคนนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมาโหมดต่อไปจะเป็นโหมดมาโครนะครับ อันนี้ถ่ายสิ่งของใกล้ๆนะครับ อย่างเช่นจะถ่ายป้ายชื่อร้านใกล้ๆนะครับ ก็มันก็จะจับภาพโฟกัสได้ชัดกว่าที่โหมดธรรมดานะครับเพื่อนๆ ถ่ายดอกไม้ถ่ายอาหารอะไรประมาณนี้นะครับ นะก็กดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีสีเขียวขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็กดย้ำลงไปทีหนึ่งก็ถ่ายได้เลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วโหมดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นโหมดตัวนี้ครับ ซึ่งผมก็จะเป็นน่าจะเป็นการตั้งค่าโหมดต่างๆนะเพื่อนๆ ประมาณนี้มันเป็นถ่ายกลางคืนเป็นถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ โอ้มีน่าจะเป็นการเซตโหมดนะครับ โอ้ผมเข้าใจแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นการเซตโหมดครับ เป็นถ่ายคนถ่ายคนแบบเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ หรือถ่ายวิวครับ แล้วก็มีถ่ายตอนกลางคืน ถ่ายกลางแจ้งนะครับ ถ่ายหิมะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นถ่ายอาหารนะครับ ถ้าเพื่อนจะใช้โหมดไหนนะก็กดไปทางนี้นะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ แต่ว่าโหมดคนนะครับ ถ่ายคนก็อาจจะออกมาสวยกว่าโหมดปกตินะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็นโหมดวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็ ก็จะขึ้นบอกว่าสามารถบันทึกได้นานเท่าไหร่นะ ประมาณนี้ครับ คราวนี้ผมจะพามาดูการตั้งค่าภาษานะครับ เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นการตั้งค่ากล้องนะครับ ถ้าเราเข้ามาหน้าแรกนะครับ กดที่เมนูนะครับ แล้วเรากดมาฝั่งขวามืออีกนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าภาษานะครับ เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะหาแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ การตั้งค่าภาษา เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวจะตั้งให้มันเป็นภาษาไทยให้นะครับ เอ้ย เป็น น่าจะไม่มีภาษาไทยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คิดว่าตั้งได้อยู่แต่ผมจำไม่ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นการตั้งค่าวันที่นะครับ เดี๋ยวผมดูให้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้ามีโทรศัพท์มาแปลภาษาด้วยเพื่อนๆก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ เจอแล้วนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อนๆก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษเลยครับ ตรงนี้ครับ Setup นะครับ จะเป็นรูปเครื่องมือนะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ ลงมาสุดอันสุดท้ายเลยนะครับ จะตั้งค่าภาษาได้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมตั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกรูปแบบต่างๆ ตั้งค่ากล้องได้นะครับ และเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ นะครับ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรูปที่ได้จากกล้องตัวนี้นะครับ ก็ผมก็จะแนบ แนบไปด้วยนะครับ สำหรับที่ถ่ายจากกล้องตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสามารถอยากดูเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปใน ไอ จี นะครับ หรือว่าในกลุ่มกล้องดิจิตอลใน Facebook นะครับ ก็พิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีพี่ๆหลายๆท่านเขาได้รีวิวไว้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดแบบกันสั่นนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะกันสั่น แล้วก็ถ่ายภาพมันก็จะไม่สั่นนะครับ เพื่อนๆ น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนไปนะครับ หรือว่าบอกตรงไหนคลาดเคลื่อนไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ส่วนผมก็ขอจบการรีวิวกล้องตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ